สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาทำอีกแล้ว กวางตุ้งผัดน้ำมันหอย อันดับแรกก็เตรียมผักเลยครับล้างผักวันนี้ซื้อผักกวางตุ้งมาจากแมคโคร ก็เอามาตัดรากออกไม่ต้องตัดออกเยอะนะครับเพื่อให้มันขยี้ออกเป็นใบได้ วันนี้เราจะมาทำผัดกวางตุ้งกรอบๆกันนะครับ ก็มาล้างผัก ให้สะอาดก่อน ล้าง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  ล้างเสร็จแล้วก็ เตรียมตัวไปลวกผักกันเลยครับ อ๋อ ลืม อันนี้ วันนี้เราจะใส่หมูด้วยนะครับ วันนี้ใช้เป็นหมูสันนอก ซื้อมาจากแมคโครเหมือนกันมาครับเรามาลวกผักกัน ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับแล้วก็ ใส่ผักเราลงไปเลย ใส่ผักเราลงไปแล้วก็ ค่อยๆพลิกกลับไปกลับมาให้มันสุกด้วยไม่ต้องสุกเยอะนะครับแค่ให้มัน ยุบๆลงไป ผักจะได้คงความกรอบไว้ ระหว่างรอผักสุกแล้วก็ไปเตรียมน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้ครับ ลวกผักเสร็จแล้วเราก็เอาลงไปแช่เพื่อให้ผักของเรายังสีสวยน่ากินอยู่ ผักของเราถ้าไป นอกน้ำเย็นแล้วก็จะสีสวยน่ากินเขียวๆเหมือนเดิมครับ แล้วก็ กรอบๆลวกผักเสร็จแล้วแล้วก็เอาผักมาจัดใส่จานเรียงให้สวยๆนะครับ อันนี้ไม่สวยเท่าไหร่เพิ่งทำเป็นครั้งแรก ก็เรียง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 ให้สวยๆน่ากิน เพิ่มความน่ากินเฉยๆครับ แล้วก็มีแครอทโรยหน้าหน่อยนึงเพื่อความสวยงาม ต่อไปเราก็มาทำ น้ำซอสราด กันเลยครับ ใส่น้ำมันหน่อยนึง แล้วก็เอาหมูลงมาคั่วกับน้ำมัน คั่วให้หมูสุกก่อนนะครับ เพราะว่าเมนูนี้เราไม่ได้ทำนานเราไม่ได้ใช้เวลาทำนานครับคั่วคั่วคั่วให้สุก ก็เรา ใส่น้ำมันหอยลงไป ค่อนข้างใช้เยอะนะครับ ประมาณครึ่งถ้วยเล็กๆ แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกนิดนึง แล้วก็ชูรสนิดนึง น้ำตาล แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสหน่อยนึง แล้วก็คน คน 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 พอเครื่องเข้ากันแล้ว แล้วก็เตรียมแป้งมันนะครับ เตรียมแป้งมันใส่น้ำไว้ ค่อยๆ เทลงนะครับ แล้วก็มือหนึ่งเท มือหนึ่งคน เพื่อไม่ให้แป้งมันมันจับตัวเป็นก้อนนะครับ ใส่นิดเดียว ใส่ไม่เยอะ เพื่อให้มันน้ำข้นๆ เหนียวๆ บอกเลยครับว่าสูตรนี้อร่อย ลองทำกินกันดูนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ตักมาราดตรงผักที่เราเตรียมไว้ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ แค่นี้ครับ ง่ายๆ เพื่อนๆ ลองทำกันกินนะครับ บอกเลยเป็นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวยิ่งดี ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ